อำเภอแม่สอดเร่งประชุมด่วนเรื่องการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่ะ
ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอดเขตเทศบาลนครแม่สอด นายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอดเป็นประธานในการประชุมเรื่องการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเป็นจำนวนกว่า เจ็ดสิบ คน ระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วยเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบถึงการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เรื่องเพื่อทราบถึงการแจ้งให้ทุกหน่วยปฏิบัติภาระหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มกำลังเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยการเน้นย้ำให้รักษาความสะอาด สวมหน้ากากอนามัยล้างมือกินร้อนช้อนตนเอง เมื่อถึงบ้านอาบน้ำสระผมชำระล้างร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอ เพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อในทุกวิถีทางที่ทุกคนสามารถปฏิบัติได้และเรื่องอื่นๆ